สรรหามาเล่าวันนี้ครับคุณผู้ชมเราจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปใกล้กับสังคมไทยให้มากยิ่งขึ้นกับในวันนี้นะครับผู้ที่มีส่วนสำคัญในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการลดความเหลื่อมล้ำนะครับและเพิ่มโอกาสต่างๆให้กับคนในสังคมนั่นก็คือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกซึ่งในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกคุณอรนุชชัยชาญตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกันเราจะได้สัมผัสถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมโดยที่เป็นอีกหนึ่งมุมมองหนึ่งที่เรายังไม่รู้
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวเราถามท่านพัฒนาสังคมก่อนเลยว่าบทบาทหน้าที่เพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับพัฒนาสังคมหรือพม.ให้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เราทำหน้าที่อะไรเพื่อคนในสังคมบ้างครับ
ในบทบาทของพม.นะคะซึ่งในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกก็จะมีหัวหน้าหน่วยที่มีหลายหน่วยงานในสังกัดพม.นะคะในภาพรวมของพม.เนี่ยคือเรามีหน้าที่ในการ
ครับ
ให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางประชาชนทุกกลุ่มวัยทุกช่วงวัยดีกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนคนพิการผู้สูงอายุสตรีและครอบครัว
ครับอืม
คนเล่ร่อนคนไร้ที่พึ่งคนขอทาน รวมถึงกลุ่มเปราะบางทุกประเภทนะคะกลุ่มผู้ด้อยโอกาสนะคะซึ่งบทบาทของพม.ไม่ได้แค่การช่วยเหลืออย่างเดียวแต่ทำในเรื่องของการ
อืม ครับ
ให้การป้องในทำในเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหาคุ้มครองพิทักษ์สิทธิ์แล้วทำในเรื่องของการพัฒนาสังคมพัฒนากลุ่มเป้าหมายพัฒนาทุกช่วงวัยนะคะอันนี้คือบทบาทหลักๆแล้วก็การทำงานของพม.ก็
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่ลำพังแค่พม.ทำแค่หน่วยเดียว
ครับ
เพราะว่าลำพังคือปัญหาสังคมเนี่ยปัจจุบันมันเยอะมากนะคะถ้าเราเห็นเนี่ย
อืม ครับ
คือทุกวันนี้ปัญหามันพัฒนาไปหลายรูปแบบ
อืม คือมันมีร้อยแปดพันเก้าคุณผู้ชมครับทุกอย่างเป็นปัญหาทั้งหมดอืม
ใช่ ถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของพม.ก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันเราก็จะทำงานแบบเดิมไม่ได้บางคนอาจจะถ้าเป็นเมื่อก่อนบางคนจะมองว่าอุ้ยพม.ช่วยเหลือเงินสงเคราะห์
ครับ ครับ
แล้วก็ เขาจะช่วยเหลือตัวเองได้มันก็ไม่ใช่นะ
อืม ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพม.เนี่ย ทำมากกว่านั้น
อืม
แต่บางครั้งเนี่ยการสื่อสารขององค์กรพม.
ครับ
อาจจะน้อยไปนิดนึงเพราะว่าบางเรื่องด้วยความที่เราเป็นนักวิชาชีพเนาะนักสังคมสงเคราะห์
อืม ครับ ครับ
บางครั้งเนี่ยไม่อยากเปิดเผยเรื่องราวกับที่เกิดขึ้นกับเคสอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
แต่เราก็ เข้าใจไม่เป็นไรอันนี้เราก็มองว่าตอนนี้คือจริงๆภารกิจงานของพม.ก็มันกว้างมากเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกพม.ไม่ได้ทำงานเพียงหน่วยเดียว
ครับอืม
นอกจากหน่วยงานในสังกัดอย่างพิษณุโลกเนี่ยมีศูนย์สถานบ้านนิคมเนี่ยมีครบเลยทุกหน่วยงานแต่เราเองเนี่ยเราต้องประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ อืมครับ ครับ
เพราะเป็นหน่วยที่ทำงานด้านหน่วยงานที่ทำงานด้านสังคมมีเยอะ
อืมครับ
นะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการป้องกันปัญหาเด็กเยาวชนตอนนี้มีมากขึ้น
อืมครับ ครับ
พม.ก็ทำหน่วยเดียวไม่ได้นะพม.ต้อง
อืม
ไปคุยกับทางตำรวจ
ครับ
ไปคุยกับทางอัยการคุ้มครองสิทธิ์
อืม
ไปคุยกับสาธารณสุขไปคุยกับ
ครับ
แรงงานอย่างเงี้ยเพื่อทำในเรื่องของการป้องกันปัญหาเหมือนกัน
ครับ ครับผมท่านพมจครับอย่างที่เราได้ทราบเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นปัญหาในสังคมมีมากมายบุคลากรเราก็เห็นว่าพมหรือพมจเนี่ยในพื้นที่ของเราก็มีเยอะพอสมควรแต่เพียงพอไหมฮะกับการเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชน
โอ้โหถ้าจะบอกเลยว่า
อืม
ณตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับปัญหาสังคมที่มันมากขึ้น
ครับ อือฮึ
ไม่พอแน่นอนจำนวนบุคลากรของเราขนาดพิษณุโลกเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีเจ้าหน้าที่ของพมเนี่ยเยอะนะเพราะว่าถ้าไม่ใช่รวมแค่พมจนะทุกหน่วยงาน
อืม ครับ ครับผมอือฮึ ครับอือฮึ
ที่สังกัดพมเนี่ย250กว่าคน
ครับ
ถามว่ากับปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้ไม่เพียงพอ
อืม อืม
แต่เราก็ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคนะ
ครับผม
ก็ไม่ได้ปัญหาของเราคือในฐานะที่ตัวฉันเองเนี่ยเป็นพมจ
อะฮะ ครับ
นะคะเราก็ต้องระดมหน่วย
อือฮึ
อาสาสมัครพัฒนาสังคม
ครับอือฮึ
และความมั่นคงของมนุษย์เพราะว่าหน่วยงานพมเราไม่ได้มีหน่วยงานในพื้นที่ต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้มีหน่วยเหมือนรพสตเราไม่มีหน่วยเล็กๆอย่างนั้น
ครับ อาครับ
แต่เราก็มีอาสาสมัครพัฒนาสังคมอย่างรูปที่ปรากฏเนี่ยเราก็จะมีอพมของเราไปช่วยเหลือด้วยก็คือว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันมีเหตุ
ครับ อืม ครับ อืม
มีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเปราะบาง
ครับ อืม
หรือในเรื่องของเด็กถูกละเมิด
ครับ
จำเป็นต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็มีอพมหรืออาสาสมัครพัฒนาสังคมแจ้งเหตุชี้เป้าเฝ้าลองปัญหาให้กับเรา
ครับ อือฮึ อ๋อครับผม
ส่งต่อข้อมูลให้กับเรา
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทีมพมเราก็จะลงพื้นที่ไป
อืม ครับ
นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยคือถามว่า เป็นประโยชน์มากเพราะว่าอาสาสมัครพัฒนาสังคมของเราเนี่ย ที่ต้องบอกเลยที่พิษณุโลกก็มีความเข้มแข็งนะเขาสามารถที่จะชี้เป้าเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันส่งทางไลน์ส่งอะไรกันแบบคือ
ครับ อืม ครับ มันรวดเร็ว
มันเร็ว
มัน worldwide ไปหมดแล้ว ทุกอย่างมันสามารถที่จะแจ้งกันได้
ใช่
คุณผู้ชมครับเราจะเห็นเลยนะฮะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็เสพสื่อหรือว่าข่าวสารต่างๆ และหน่วยงานที่หลายๆคนเนี่ยมีการแจ้งเตือนเข้าไปว่าพบเจอกับคุณลุงคนนี้อยู่ตามริมถนนเจอคุณป้าคนนี้อาศัยอยู่ในบ้านหน่วยงานที่เข้าไปชาร์จเป็นหน่วยงานแรกๆนั่นก็คือพมหรือพมจนะคุณผู้ชมที่เข้าไปหาพื้นที่นี้เพื่อให้การช่วยเหลือพูดถึงปัญหาในปัจจุบันนี้ในจังหวัดพิษณุโลกเราพบเจอกับปัญหาในเคสไหนที่แบบไล่เลียงลงมาบ้างพี่นุชนะ
ใช่ โอ้ถ้าปัญหาหลักๆตอนนี้นะที่เราเห็นสถิตินะเห็นตัวเลขปัญหาเด็กเยาวชนถูกใช้ความรุนแรง
อืม ครับ ครับ อ๋ออันนี้คือมาอันดับหนึ่งเลยอืม
และ อันดับหนึ่งเลยที่ถูกละเมิดทางเพศเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ เราเห็นสถิติเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเห็นการแจ้งเหตุมากขึ้นเพราะว่าเดิมก่อนหน้านี้ถามว่ามีไหมอาจจะมีแต่ไม่รู้ว่าจะแจ้งช่องทางไหนแต่ตอนนี้ด้วยความที่เรายิ่งทำงานเยอะเรายิ่งได้รับ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
feedback ในเรื่องของปัญหากลับมาเยอะ
อาครับ ครับผม
ถามว่า อีกทางหนึ่งเราก็ดีใจนะที่ประชาชนเนี่ยแจ้งเหตุเราเข้ามาเพราะมันมีหลายช่องทางแล้วเขาก็กล้าที่จะแจ้งกับเรา
อืม ครับ อืม
อีกทางหนึ่งเราก็กังวลว่าเอ๊ะเราต้องทำอะไรสักอย่างและที่ไม่ใช่แค่ทำงานแบบเดิมๆ
ครับ ครับ
เราต้องแบบทำงานในเชิงรุกเนาะ
อืม
ทำในเรื่องของการป้องกันแล้วเราต้องเอาตัวเลขสถิติเหล่านี้คุยในวงประชุม
ครับ
ทีมสหวิชาชีพทีมของคณะกรรมการคุ้มครองเด็กว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ
เด็กเนี่ย จริงๆไม่น่าจะ อาจจะไม่ใช่แค่พิษณุโลกนะอาจจะเป็นจังหวัดอื่นด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ที่เราพบว่าเด็กถูกละเมิดทางเพศน่ะมากขึ้นแล้วก็
ครับ อืม
อายุเด็กน้อยลง
ครับ
แล้วโดยเฉพาะถูกกระทำจากคนในบ้าน
โอ
อันนี้มากตัวเลขอันนี้เห็นได้ชัดเลย
้ คือคุณผู้ชมเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเราเนี่ยจะแจ้งได้หรือว่าอยากจะแจ้งก็คือเขาทำให้เราเห็นว่าเขาได้แก้ปัญหาให้เราได้จริง
ใช่
หรือมาช่วยเราได้จริงมันก็ถึงจะเป็นการสะท้อนให้เรารู้สึกว่าเราช่วยกันแจ้งเราช่วยกันทำเพื่อให้ปัญหานี้หมดไปจากสังคม
ใช่ ถูก ถูก
และที่พมจ.พิษณุโลกคือเราทำได้
ทำได้แล้วเราก็ไม่ใช่แค่แก้เป็นเคส
อืม
by เคสแต่เราเอาตัวเลขมาดูแล้วเราก็ตีฆ้องร้องป่าวว่าเราบอกท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ อืม ครับ
ว่า มันเกิดอะไรตอนนี้มันมีปัญหาแบบนี้
อืม ครับ
เราต้องหาทางในการที่จะมาป้องกันเพื่อไม่ให้
อืม
มีเด็กเกิดขึ้นอีกไม่ให้มีเด็กที่ถูกละเมิดขึ้นอีก
ครับ อืม
ก็ต้องชวนกันทำกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ คือปัญหาในปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เรื่องของคำว่าเรื่องของครอบครัวอย่าเข้าไปยุ่งมันไม่ใช่เรื่องแบบนี้แล้วใช่ไหมพี่นุช
ไม่ใช่ไม่ได้
ไม่ได้แล้วอืม
คือจะบอกว่าทุกคนจะบอกว่าเรื่องของ ความรุนแรงในครอบครัวหรือเรื่องแบบครอบครัวแกดูไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่อยากยุ่งเรื่องของคนอื่นไม่ใช่
อืม
นะตอนนี้เราต้องบอกว่าเราต้องในคนในสังคมอ่ะต้องหันมาช่วยกัน
ครับ อืม
แล้วก็คือ บางทีเนี่ยถามว่าคน รอบๆข้างเนี่ย เรารู้แล้วครอบครัวนี้เป็นครอบครัวกลุ่มเสี่ยง
ครับอืม
เด็กอาจจะถูกละเมิดเด็กอยู่กับพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเด็กอาจจะเคยถูกว่าทำร้ายมาก่อนทำร้ายร่างกายซึ่งแบบนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ก็สามารถที่จะแจ้งได้
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพอเรามีของพม.เราก็จะมีกลไกการทำงานนะมีระบบของ ESS Help Me ก็ดีในเรื่องของการแจ้งเหตุฉุกเฉินทางสังคม
ครับ อืม ครับ
มี 1300 ศูนย์ช่วยเหลือสังคมหรือว่าปัจจุบันก็เป็นศูนย์เร่งรัดการจัดสวัสดิภาพประชาชนหรือสรส.เนี่ยนะคะ
ครับ อืม ครับ อือฮึ
ก็เขาสามารถที่จะโทรแจ้ง 1300 ก็ได้
ครับ
คือทุกช่องทางหรือเขาจะแจ้งเครือข่ายแจ้งอาสาสมัคร
อืม ครับ
เราอ่ะจะรีบดำเนินการทันทีต้องบอกเลยว่าทีมพม.พิษณุโลกอ่ะดำเนินการได้เร็วเพราะอะไรเพราะเราตระหนักอยู่เสมอว่าเราไม่อยากให้เป็นข่าว
อืม ครับ ถูกต้องคุณผู้ชมคือทำยังไงก็ได้ให้รวดเร็วที่สุดเพื่อที่ไม่ให้มันไปอยู่ที่หน้าข่าว
คือ ถูกเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพอเวลามีเคสเด็กถูกละเมิดเนี่ย
อืม ครับ อืม
พอปรากฏเป็นข่าวแม้จะในข่าวเนี่ยไม่ระบุชื่อไม่ระบุสถานที่แต่ว่าคนในชุมชนก็รู้
ครับ ครับผม
แล้วมันอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยโตเด็กโตขึ้นไปเด็ก search กี่ทีเด็กก็เห็น
อืม คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคุณผู้ชมบางทีเนี่ยเราทำอะไรไปเนี่ย
มัน ใช่
สิ่งเหล่านั้นมันจะตามหลอกหลอนพวกเราจนบางทีเราตายจากโลกนี้ไปมันก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมเราต้องช่วยกันเพื่อให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปจากสังคม
ถูก ถูก ใช่ ใช่แล้วก็คือเราพยายามชี้ให้ทุกคนเห็นว่าไม่ใช่แค่หน่วยงานภาครัฐหรือไม่ใช่แค่อาสาสมัครของเรา
อืม ครับ
เราอยากให้ประชาชนทุกคนน่ะหันมาร่วมด้วยช่วยกันกับเราเพราะว่าการที่ช่วยกันเฝ้าระวังและเป็นหูเป็นตาเนี่ย
อืม ครับ อืม
เราเชื่อว่ามันลดปัญหาได้
ครับ
แล้วเราก็เชื่อว่าทีมเราเนี่ยไม่ใช่แค่พม.
อืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความเข้มแข็งแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ
ครับ อืม
ประชาชนพร้อมที่จะช่วยเหลือเด็กเยาวชนไม่ให้มันเกิดปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ครับ
อันนี้คือเรา ตั้งใจทำมากๆ
อืม คือคุณผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องของน้องๆเยาวชนเองเนี่ยซึ่งเราก็รู้กันดีว่าเปรียบเสมือนผ้าขาวเพราะฉะนั้นถ้าเขาเนี่ยได้รับการแปะเปื้อนจากปัญหาความรุนแรงในสังคมความ เข้าไปย่ำยีข่มเหงต่างๆนานาผ้าเหล่านี้เปรียบเสมือนการตายทั้งเป็นนะคุณผู้ชมเราต้องช่วยเหลือกันเพราะเราคือคนไทยที่อาศัยอยู่ร่วมกันในสังคมเราจะเห็นเลยว่าปัญหานี้เป็นปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นนะครับลองลงมาพี่นุชเราไล่เรื่องลงมาคือปัญหาอะไรฮะ
ถูก ใช่ ใช่ ปัญหา นอกจากเด็กเยาวชนแล้วเราก็มาดูเรื่องของผู้สูงอายุ
ครับ อืม
ณปัจจุบัน
ครับ ครับผม
อย่าลืมนะคะว่าเราก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้ว
อืม ครับ
พิษณุโลกเนี่ย 21%
อืม
แต่วันก่อน ฟังจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านบอก 25% เราก็บอกว่าโอ้โหมันก็สูงมากเลยนะเพราะว่า
โอ้ครับผม ครับ
พูดง่ายว่าโซนภาคเหนือตอนล่างเนี่ย
อืม
ภาคเหนือทั้งหมดเนี่ยเกิน 20% ขึ้นไปแล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำอะไรสักอย่างไหมกับ
อืม
สังคมผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะเพราะว่าอีกหน่อยอนาคตนะเราก็เป็นผู้สูงอายุ
ครับ ถูกต้องคุณผู้ชม
นะถ้าเราไม่ตายก่อนเราไปจะเป็นผู้สูงอายุ
ไม่แล้วปัญหาของสังคมผู้สูงอายุในปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆคนไม่มีลูกหลานนะ
<laughs>
ถูกต้องไหมครับอาศัยอยู่ตัวคนเดียวอยู่ตัวคนเดียวไม่คุณป้าคุณตาคุณยายหรืออยู่ด้วยกันสองคน
ใช่ ใช่ ใช่
อยู่ตามมีตามเกิดก็เยอะถูกต้องไหมฮะในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกของเราเวลาที่เราลงพื้นที่ไปเจอเคสเนี่ยเราเจอเคสประเภทไหนบ้างครับพี่นุชนะ
ใช่ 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 ถูกผู้สูงอายุถูกทอดทิ้ง
อื
อันเนี้
ม
ยตอนเนี้ย
หลักๆเลย
ใช่ตอนนี้เยอะขึ้นเพราะว่าคือบางท่านผู้สูงอายุมีลูกหลานแต่ลูกหลานไปทำงานที่ต่างจังหวัดทำงานนอกพื้นที่
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ไม่กลับมาดูแลพ่อแม่
อืม
บางทีคือ อยู่โดยลำพังสองคนตายายหรือบางคนก็อยู่แบบผู้สูงอายุคนเดียวอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
บางทีเนี่ยคือถูกทอดทิ้งเลยถูกไม่ได้ดูแลก็กลายเป็นภาระของเพื่อนบ้านญาติพี่น้องเนาะ
ครับ อืม ครับ
แล้วเขาก็แจ้งพม.มาเราสิ่งที่เราทำน่ะเราไม่ใช่ส่งผู้สูงอายุเข้าสถานนะแต่ว่าทางหนึ่งคือเราก็คุยกับลูกก่อน
อืม ครับอืม อืม
คือเป็นกระบวนการของนักสังคมสงเคราะห์นะเพื่อที่จะให้ลูกหลานได้ตระหนักว่า
ครับ อืม
คือ เราเป็นเรื่องความกตัญญูอะเราอยากให้ลูกมาดูแลพ่อแม่
ครับ ถูกต้องคุณผู้ชมที่จริงอยากจะขยายพี่นุชเรื่องนี้เนื่องจากคือ
อืม
หน่วยงานของพมจเองเนี่ยก็มีบุคลากรที่เข้าไปช่วยเจรจาแล้วก็เป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่จะเข้าไปพูดคุยกับผู้สูงอายุเหล่านี้แต่ก็ไม่ใช่ลูกหลานจริงๆของพวกเขา
อ่า ค่ะ อ่า
คือสิ่งหนึ่งเลยอ่ะการที่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยลองนึกภาพตามจริงๆแล้ว เราเนี่ยเลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กมาด้วยความรักความเอาใจใส่สักคนหนึ่งแล้วอยู่ดีๆเนี่ย
อืม อืม
ความรักที่เราให้ไปอยู่ดีๆกลับทอดทิ้งเขาไปโดยที่ปล่อยเขาเนี่ยอยู่ตามลำพังในบั้นปลายชีวิตที่เขาไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตเหมือนปกติได้คุณผู้ชมครับไม่ได้มีแขนขาที่มีกำลังวังชาเหมือน
อืม อืม
100% เหมือนแต่ก่อน
ใช่
มันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟนะ
ถูก
สำหรับผมเองเนี่ยก็ถือว่าเซนซิทีฟมากๆเพราะฉะนั้นแล้ว
ใช่
สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เราเข้าไปพูดคุยเข้าไปเจรจากับลูกหลานก่อนเพื่อให้เขาได้ตระหนักถึงความรักตรงนี้และกลับเข้าไปดูแล
อืมใช่ ใช่ ใช
กับพ่อแม่
่
มันประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนพี่นุช็
ก
อืม
ถือว่าได้มากพอสมควรนะคะเพราะว่าเราก็จะชี้ให้เขาเห็นว่า
อืม
บางครั้งเขาเข้าใจผิดว่าเอ๊ะการที่จะส่งผู้สูงอายุเข้าสถานสงเคราะห์เนี่ยดีกับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งไม่ใช่เลยเพราะว่าคือพอเข้าไปอยู่ในสถานเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
ต้องบอกเลยว่าผู้สูงอายุทุกคนเหงา
ครับ
แม้จะมีโอ้โหเห็นเพื่อนเต็มเลย
อืม
ร่วมทำมีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ในสถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันไม่เหมือนกับผู้สูงอายุได้อยู่กับลูกหลาน
ครับ อืม ครับ
อยู่กับครอบครัวอยู่กับในชุมชนต้องบอกเลยว่าเนี้ยคือจะเป็นสิ่งที่
ครับ อืม
ถ้าเขาได้อยู่ใกล้ลูกหลานเนี่ยจะเยียวยาจิตใจผู้สูงอายุอย่างมากทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยสุขภาพจิตดีแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน
ที่ใช่เลยอืม ครับ อืม
ตรงเนี้ยเวลาเราเจอเคสพวกนี้พอทีมน้องๆนักสังคมสงเคราะห์เข้าไปพูดคุยเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เราก็จะติดต่อ ลูกหลานญาติพี่น้องเขาทำความเข้าใจกันก่อนแล้วก็ถ้าสมมุติว่าครอบครัวเขาเนี่ยแบบยากจนเดือดร้อน
ครับ อืม
พม.ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือ
ครับ อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกรมกิจการผู้สูงอายุก็มีในส่วนของการ ให้เงินครอบครัวอุปถัมภ์
ครับ
ก็คือว่าบางคนเนี่ยไม่ได้มีลูกหลานดูแลจริงๆแต่ว่ามีเพื่อน
อือฮึ
มีญาติดูแลผู้สูงอายุท่านนี้อยู่
ครับ อืม
แล้วก็บังเอิญคนที่ดูแลก็คือด้วยความที่อยากดูแลแต่ตัวเองก็รายได้น้อย
ครับ
เราก็จะมีระเบียบที่จะสามารถช่วยเหลือเป็นรายเดือนให้กับครอบครัว
อื
ที่ดูแลผู้สูงอายุได้ลักษณะแบบครอบครัวอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่คือเราไม่อยากเราป้องกันไม่ให้มีการส่งผู้สูงอายุเข้าสถานสงเคราะห์
ครับ ครับ อันนี้ดีมากๆ จากการฟังคุณผู้ชมครับ มันเป็นเหมือนอีกหน่วยงานที่เข้าไปเติมเต็มดีกว่า เติมเต็มความรัก
อ่า
ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะมีช่องโหว่หรือช่องว่าง เนื่องจากหลายๆ
อืม
คนก็จะมีข้อบ่งชี้แหละ บอกว่าเราต้องทำงาน ผู้สูงอายุเองสามารถอยู่ได้
อืม
และคุณพ่อคุณแม่เองครับคุณผู้ชมก็มักจะใช้สิ่งที่แบบไม่ค่อยตรงกับใจหรอกสื่อสารไปยังลูกว่าแม่อยู่ได้
อืม
กับสถานสงเคราะห์ก็จะพูดว่าไม่เป็นไรไปทำงานเถอะแม่อยู่ได้แต่สิ่งเนี้ยจริง
อืม
ๆ แล้วในใจเขาอยากอยู่กับเราให้ได้นานที่สุดเท่าที่
ถูก ถูกต้อง
จะอยู่ได้บนโลกใบนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้ว
ใช่
เราทุกคนต้องช่วยกันคุณผู้ชมครับคือเป็นไปได้
ใช่
ใช้ชีวิตอยู่กับเขาให้ได้มากที่สุดหรือ
ถูก ถูก
นานที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่
เนาะเรื่องนี้เป็นปัญหาอีกหนึ่งปัญหานะคุณผู้ชมอ่ะลงไปจากปัญหาเรื่องของผู้สูงอายุแล้วนะที่เราเห็นในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆ คนในสังคมปากท้องเป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
ก็ในเรื่องของด้านรายได้เนาะมิติด้านรายได้นี่จริงๆก็ทางพม.เองเนี่ยเนื่องจากว่าเราก็อยากจะสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเปราะบางของเราโดยเฉพาะในเรื่องของ
อืม รายได้ครับ อืม ครับ
คนพิการ
อืม
นะคะเราก็ไปดูในเรื่องของมิติการจ้างงานคนพิการเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยถามว่าคนพิการเนี่ยจริงๆเนี่ย
ครับ
เขาลักษณะทางกายเราเห็นเขาพิการเนาะแต่จริงๆสิ่งที่เขาพิการมากคือโอกาส
อืม ครับ อ
เขาไม่ได้รับโอกาสมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพม.ทำเนี่ยคือเราให้โอกาสในเรื่องของการทำงาน
ืม ครับ อืม ครับ
นะคะเรื่องการจ้างงานคือเราอยากจะคือจริงๆอ่ะมันมีกฎหมายที่ถ้าสมมุติสถานประกอบการ100คนเนี่ยไม่จ้างงานคนพิการเนี่ยจะต้อง100คนต้องมีการจ้างงานคนพิการ1คน
อืม ครับ ครับผม
โดยการที่อาจจะใช้รูปแบบการส่งเงินเข้ากองทุนคนพิการก็ได้แต่ว่าตอนนี้อ่ะพูดง่ายว่ากองทุนไม่อยากได้เงินแต่กองทุนน่ะอยากให้ท่านเปลี่ยนมาใช้วิธีในการจ้างงานคนพิการเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
เราอย่าลืมนะว่าคนพิการ1คนเนี่ยเมื่อไหร่ที่เขาได้ทำงานเขาจะรู้สึกว่าเขาอ่ะ
ครับ
มีคุณค่า
ถูกกับโลกใบนี้อืม
เขามีคุณค่าคนเห็นศักยภาพของเขา
ครับ
มันจะทำให้เขาว่ามีพลังในการทำงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากนอกจากสภาพจิตใจเขาดีแล้วรายได้ที่เขาได้รายเดือนจากสถานประกอบการที่ให้เขาทำเนี่ย
อืม ครับ อืม
เขาก็สามารถไปดูแลตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้เห็นไหมว่า
ครับ เขาภูมิใจเนาะ
มันไม่ใช่แค่คนพิการได้คนเดียวแต่ว่าคนในครอบครัวก็ได้รับ
ครับ อืม
การดูแลจากเงินที่สถานประกอบการเนี่ยจ้างคนพิการ
ครับ ครับผม
อ่า
คือเราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคุณผู้ชม คือพิการแค่ร่างกาย
อ่า
แต่การพิการเนี่ยใจเขาไม่พิการแน่นอน เขามีความเข้มแข็ง เขาอยากจะทำงานเขาอยากจะทำในสิ่งที่โลกใบนี้ต้องการคือเขาเหมือนอยากจะแสดงศักยภาพออกมาว่าเขาคือคนปกติเพราะฉะนั้นแล้วการปฏิบัติตัวกับพวกเขาเหล่านี้คนในสังคมต้องเปิดโอกาสให้กับพวกเขาเพราะพวกเขาเหล่านี้นะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมลองใกล้ชิดดูบางทีเขาทำงานและตั้งใจมากกว่าคนปกติทั่วไปด้วย
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อืม ครับ
แล้วคืออย่างถ้าบางคนเคยอาจจะเห็นคลิปเนาะที่เป็นคนหูหนวกคนพิการทางการได้ยิน
อืม ครับ อืม ครับ
ทางเขาสามารถที่จะทำงาน
อืม
แบบ คือได้ดีมากอ่ะเพราะว่ามีความตั้งใจนะคือสมาธิเขาไม่มีเสียงอื่นมาวอกแวกไม่ต้องมานินทาเลยวันๆนี่คือตั้งใจทำงานมาก
ถูกต้อง ครับ ครับ อา ครับ ตั้งใจทำงานอยู่กับงานเต็มที่ผลงานที่ออกมาก็เต็มร้อยด้วย
ใช่
เราจะเห็นศักยภาพของสิ่งนี้เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมลองเปิดใจดูนะฮะยิ่งใครมีสถานประกอบการหรือมีอาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆลองมีคนเหล่านี้เข้าไปอยู่ใน
ใช่
สถานประกอบการของคุณดูแล้วคุณจะรู้เลยว่าคนเหล่านี้แหละคือคนที่จะอยู่กับคุณได้อีกไปอีกยาวนานเลยเนาะหลายๆคนแบบได้เจอแบบมิตรแท้ได้เจอกับลูกน้องที่โอ้โหเหมือนแบบเป็นคนในครอบครัวก็คือคนพิการเหล่านี้
ถูก ใช่ ใช
จริงๆอ่ยากให้ทุกคนเปิดใจนะฮะ
ใช่
เนาะการช่วยเหลือก็คือในตอนนี้คือเราก็มีการขับเคลื่อนเรื่องของการสร้างอาชีพ
ถูกค่ะ
สร้างรายได้สร้างงานด้วยอืม
ใช่ ยิ่งถ้าเราเอาเนี่ยคือบุคคลพิการเนี่ยซึ่งในสังคมเนี่ยอย่างพิษณุโลกมีตั้ง 4% นะคะถือว่าเยอะเหมือนกัน
ครับ
เราก็คนพิการทางการได้ยินก็มีจำนวนมากคือทุกประเภทแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเขาได้มีโอกาสสังคมให้โอกาสเขา
อืม ครับ
ในการทำงานในสถานประกอบการหรืออาจจะเป็นการจ้างงานที่เป็นลักษณะการรวมกลุ่มฝึกอาชีพให้เขาได้ทำอาชีพอย่างเงี้ยนะคะเพื่อสร้างรายได้ให้กับกลุ่มอย่างเงี้ย
อืม
ก็สถานประกอบการทำได้ตามข้อกฎหมายโดยที่ไม่ต้องส่งเงินเข้ากองทุน
ครับ อืม ครับผม
นะคะ ก็ลักษณะเนี้ย ก็อยากเชิญชวนจริงๆเพราะว่าเราอยากให้โอกาสกับคนพิการได้มีอาชีพมีรายได้เพราะว่าท่านจะเห็นเลยว่าไม่ใช่แค่คนพิการแต่ว่าครอบครัวเขาเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
จะได้รับ สิ่งเหล่านี้ไปด้วยอะไรเงี้ย
ครับผมคือได้รับโอกาสไปด้วยคุณผู้ชมคือคุณช่วยคนคนหนึ่งเนี่ยคุณสามารถช่วยอีกหลายชีวิตเลยครอบครัวเขาบางทีเนี่ยก็อาจจะเป็นครอบครัวใหญ่
ใช่
เนาะมีสมาชิกในครอบครัวก็อาจจะ7-8คนคุณสามารถช่วยได้ทั้งครอบครัวเลยนะกับการเปิดโอกาสสักครั้งหนึ่ง
อ่า ค่ะ
เนาะคุณผู้ชมอ่ะพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมฮะที่สะท้อนกลับมานั่นก็คือเรื่องของเด็กๆในปัจจุบันนี้ที่เข้าไปแบบ ทำอาชีพที่ไม่ปลอดภัย เราจะเห็นเลยว่าเวลาที่เราขับรถขับลา
อืม อ่ะ
เด็กๆก็อาจจะอยู่ตามท้องถนนบ้าง
อ่า
ไปขายพวงมาลัยบ้างไปขายนมเปรี้ยวบ้างปัญหาเหล่านี้เนี่ยทางพมจได้รับสะท้อนถึงปัญหายังไงบ้างฮะ
อืม ใช่ต้องบอกว่ามาอยู่พิษณุโลกได้2 ปีครึ่งเนี่ย
อืม
เห็นปัญหานี้เยอะ
ครับ
เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเพราะว่า เราที่สิ่งที่เห็นเนี่ยเห็นเองเลยคือผู้ปกครองเอาเด็กเล็กเนี่ยเด็กน้อยๆ4 ขวบ5 ขวบเนี่ยหรือที่
ครับ
ขายของตามสี่แยกเนี่ยหรือบางทีไม่เกิน18
อืม
ปีเนี่ย
ครับ
มาขายของตามสี่แยกขายพวงมาลัยอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระทำไม่ได้เพราะว่า
อืม ครับ
มันผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กนะคะ
อืม
ผู้ปกครองเนี่ยก็ควรต้อง ดูแลคุ้มครองเด็กในปกครองของตัวเองนะคะให้เลี้ยงดูอย่างเหมาะสมนะคะการเอาเด็กมาขายตามสี่แยกเนี่ยมันก็สักวันหนึ่งถ้าเกิดอันตรายขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงทีนี้ก็มีคนแจ้งพม.แล้วประกอบกับเจ้าหน้าที่เราเนี่ยก็เห็นอยู่หลายๆเคสนะคะเราก็เลยมองว่า
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
มันไม่ได้แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ไปชวนท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกท่านพลตำรวจตรีนิคมเครือนพรัตน์นะคะคุยกับท่านชวนกันมาทำเดี๋ยววันจะเปิดดีเดย์วันที่4
ครับ ครับ อืม ครับ
เมษายนนี้
อ๋อครับผม
ก็คือพูดง่ายๆว่าต้องปรามด้วย
ครับผมอืม
เอาผู้ปกครอง มาคุยกัน
ครับ
คุณขายได้แต่ต้องห้ามเอาเด็กมาด้วย
อืม ครับผม
แล้วก็มาขายของตอนคืนเนี่ยห้ามไม่ได้เลย
ครับ
เราก็ต้องพม.เนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าจะโหดร้ายเนาะเราก็จะช่วยเหลือครอบครัวถ้าครอบครัวนั้นเดือดร้อนแต่เราก็จะทำประวัติครอบครัวไว้ว่า
อืม ครับ ครับ
ครอบครัวไหนที่ คุณขายของตามสี่แยกเนาะแล้วก็มีข้อตกทำ
อืม
MOU กันทำข้อตกลงกัน
ครับ อือฮึ
ว่าห้ามเอาเด็กมาขายเด็กจะต้องอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย
ครับ อืม
นะคะเราก็ไม่ได้จำกัดคือคุณขายของมีรายได้เราไม่ว่ากันแต่ห้ามเอาเด็กมา
ครับ ครับ ครับผมคือเด็กๆเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่าการช่วยผู้ปกครองในอีกหลากหลายรูปแบบนะคุณผู้ชมและตัวผู้ปกครองเองเนี่ยในฐานะที่พวกเราเนี่ยแข็งแรงในฐานะที่เราเป็นผู้นำครอบครัวเราสามารถใช้ตัวเองกับกำลังแรงกายที่มีเนี่ยไปหารายได้ให้กับครอบครัวได้เพราะฉะนั้นปล่อยให้เด็กๆเหล่านี้ได้โตไปตามวัยที่เขาควรจะได้ทำแล้วก็
ใช่ ใช่
ทำกิจกรรมที่พวกเขาได้ควรปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอ
ใช่
นะครับออกไปทำกิจกรรมที่เป็นการเสริมสร้างศักยภาพแล้วก็พัฒนาการของพวกเขา
ถูกบางทีกลางคืนเนี่ยไม่ควรเอาเด็กมา4 ทุ่ม
เนาะอืม เนาะ
5 ทุ่มเด็กเล็กๆยังไม่ได้นอนเอาเด็กมาขายของด้วยอย่างเงี้ยซึ่งมันทำไม่ได้
ครับผมอืม อืม ไม่ได้เนาะ
นะเราทำเพราะเราเป็นห่วงเด็กแล้วก็เป็นบทบาทหน้าที่ของเราซึ่งเราจะต้องคุ้มครองป้องกันคุ้มครองเด็ก
ครับ ครับ
เราก็ไม่อยากให้เด็กในสถานที่สี่แยกเนี่ยร้อนๆยิ่งตอนนี้ปิดเทอมด้วยโอ้
ครับ อืม ลมแดดก็โอ้ต้องบอกว่าหน้าร้อนนี่คือแบบสภาพอากาศคือรุนแรงมากนะคุณผู้ชมและเด็กๆเหล่านี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทนต่อแดดได้แบบนี้หรอกนะฮะก็สามารถแจ้งกันมาได้ใช่ไหมพี่นุช
เยอะเลย ใช่ ใช่ใช่
คือเราเปิดช่องทางยังไงบ้างสำหรับทุกปัญหาในสังคมพมเดี๋ยวสุดท้ายให้ฝากเลยครับถึงช่องทาง
ได้ค่ะก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะคะที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะว่าคือทางพม.นะคะ ไม่ว่าจะแค่ไม่เฉพาะแค่พิษณุโลกนะคะทุกจังหวัดนะคะถ้าท่านพบเห็นผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคมพบเห็นประชาชนที่ เด็กเยาวชนที่ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวถูกล่วงละเมิดก็ดีหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะหรือเป็นผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งถูกกระทำถูกใช้ความรุนแรงหรือคนพิการไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะท่านแจ้งเรามาได้นะคะทุกช่องทางโดยเฉพาะง่ายๆเลยสายด่วน 1300 นะคะก็ศูนย์เร่งรัดการจัดสวัสดิภาพประชาชนหรือว่าศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะคะหรือท่านจะ แจ้งกับอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งอยู่ทุกตำบลอยู่ทุกหมู่บ้านก็จะมีอพมนะคะท่านสามารถแจ้งเขาได้เพราะว่าเขาก็จะส่งข้อมูลมาให้ทางพม หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของการแจ้งเหตุฉุกเฉินทางสังคมนะคะ เจอผู้คุ้มคลั่งที่แบบเมายาบ้าแล้วก็ไปทำร้ายคนในครอบครัวตอนนี้มีมากขึ้นนะคะ
ครับ
ท่านมี ESS Help Me ไว้แล้วกดแจ้งเหตุ ESS Help Me นะคะหรือว่าพบเห็นคนที่ เมาชอบทำร้ายภรรยาทำร้ายลูกเมียที่บ้าน
ครับ อืม
นะคะเพื่อนบ้านแจ้งกด ESS Help Me ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะตำรวจจะเข้าระงับเหตุทันทีและพม.ก็เข้าไปช่วยเสริมทัพในเรื่องของการคุ้มครองป้องกันนะมีทีมสหวิชาชีพเข้าไปให้ความช่วยเหลือทรัพยากรเรามีเยอะบุคลากรเรามีไม่ได้เยอะมากแต่เราทำอย่างเต็มที่
ครับ อืม ครับ ครับ ครับผม
นะคะเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาสังคมขึ้น
อ่ะช่วยกันครับคุณผู้ชมทุกปัญหาในสังคมจะหมดไปอย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณอรนุชชัยธานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมกับสรรหามาเล่าครับครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวไหนกันนะครับอย่าลืมติดตามวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ